ประวัติศาสตร์เจ็ดอริยะเจ้า ครั้งที่19 หน้าที่141-150 ตอนที่18 เฮ้งเน็กเอี๊ยงเอาสัจจะ จะสงบเท็จ ท้ำเซียนจิงเล่าเรื่องโบราณมาเปรียบเปรย ตะวันตกเขาว่าปลูกบัววิมาน ดอกบัว ดูคล้ายเรือสูง10 เมตร หอวิญญาณยอมมีแดนเกษม ภูมินิเวศทิศนี้พุทธเกษตร กล่าวถึงเฮกเอ็กเอียงได้อธิบายความสาระเพียงไม่กี่คำ ก็ทำให้ หุนเหียงจื้ออ้ำอึ้งตอบไม่ได้ เจ้าอาวาส ตบมือหัวเราะอยู่ข้างๆ พาด คะยั้นคะยอให้เฮกเจ๊กเอียงพูดออกมาโดยไม่ต้อง กล่าวว่าเขาจะแย่ กลัวว่าเขาจะแย่ เชื่อเถอะ เขาเองก็ไม่รู้อะไร ฮู่หยุงจึงเห็นเจ้าอาวาสพูดว่า เขาไม่รู้จะ แสดงอาการโกรธนี้ เฮกเจ๊กเอียงก็ทำแบบแก้ไขว่า ใช่ว่าท่านผู้เฒ่าจะไม่รู้ แต่ไม่ยอมพูดมากกว่า ผู้น้อยก็บังอาจ ขอพูดหลักการนี้ขึ้นมาให้พวกท่านพิจารณาดูว่า ถูกหรือไม่ถูกอันว่าอินแท้หรือหยางแท้ กล่าวคือ ปานแห่งอินหยางนี้คือปานแห่งหยางแท้จะซ่อนอยู่ที่ตับ ปาน แห่งหยางแท้จะรวมอยู่ที่ปอด ตับนั้นเป็นธาตุไม้ เป็นที่รวมของวิญญาณ ปอดเป็นธาตุทอง เป็นที่สถิตของสังขาร ธาตุทองคือเป็นเพศหญิง ธาตุไม้เป็นเพศชาย ธาตุไม้จะเจริญทางทิศทางตะวันออก ส่วนธาตุทองจะผลิตจาก ตะวันตก ดังนั้นจึงเหมือนเจ้าบ่าวบ้านตะวันออกกับเจ้าสาวบ้านตะวันตก ถ้าต้องการให้ดอก กันกับไม้ คือได้พบกัน คือวิญญาณไม่ละจากสังขาร สังขารไม่ถอยห่างจากวิญญาณ เหมือนสามีหลงรักภรรยา เหมือนภรรยาพึ่งพิงสามี นี้คือ เหตุแห่งการรวมตัวของธาตุอินหยาง ท่านผู้เฒ่า ฮุยจือถามฉันว่ามีครอบครัวหรือไม่ แน่นอนต้องอาศัยแม่สื่อสีเหลืองนี่แหละสีเหลืองแนะนำจึงจะได้พบกัน แม่สื่อเหลืองนั้นคือ จิตแท้ กล่าวคือต้องอาศัยใจแท้จึงติดต่อ ถึงกันและกัน จึงจะทำให้ระหว่างทองกับไม้ ไม่มีผนังขวางกั้น อย่างนี้จึงสามารถ เหมือนสามีภรรยาที่ดีต่อกัน ใจนั้นคือธาตุดินที่มีอารมณ์มาก สีเหลืองชอบเคลื่อนไหว จึงเปรียบเทียบเหมือนแม่สื่อที่ต้องวิ่งไปมา ระหว่างตะวันออกกับตะวันตก ติดต่อกันทั้งสองบ้าน เป็นแม่สื่อแม่ชัก การตั้งครรภ์นั้นหมายถึงการรวมตัวของปราณแท้ที่จุดศูนย์กลางภายในตัว ตังฉัง เปรียบเหมือนการตั้งครรภ์เมื่อปราณแท้ บริบูรณ์ก็จะแสดงพลัง จิตมีสมาธิ จึงกล่าวกันว่าจิตนี้ของบุตรของปานหรือปานเป็นมารดาของจิต จึงพูดกันว่ามีทารกปฏิสนธิขึ้น เมื่อฝึกมาถึงขั้นนี้แล้วก็ ถือว่าสำเร็จ มหามรรค ไตตัง สามารถอยู่เคียงข้างคู่ฟ้าดิน เสวยคู่ตะวันจันทรา ผู้ว่าเอียงได้ฟังแล้วก็กล่าวชมเชยไม่หยุดปาก ฝ่ายตาเฒ่าอูเยื่นจือเกรงว่าจะถูกเฮงเจ๊กเอียงแช่งชิงผู้อุปราชไป จึงพูดขึ้นว่าผู้มีคุณธรรมจะไม่พูด ผู้พูดอาจไม่มีคุณธรรมก็ได้ มะถ้ากล้าจะแข่งนั่งสมาธิกับข้าแล้วต้องใช้เวลา 2-3 วันโดยไม่ต้องดื่มกินอะไร จึงจะนับได้ว่ามีความสามารถ เฮกเจ๊เอียงหัวเราะว่าใช้เวลาหลายๆวันผู้น้อยทำไม่ได้ หากแค่ 2-3 วันผู้น้อยก็จะนั่งเป็นเพื่อน กล่าวจบทั้งสองก็ เริ่มนั่งโดยปูพรมเป็น อาสนะที่ห้องรับแขก อันที่จริง หุยหยือจื้อ นั่งได้ 2-3 วันอยู่ แต่เพราะติดว่าเขาต้องแข่งขันกับเฮกเจ๊กเอียงจึงมีอารมณ์โกรธแค้นอยู่บ้าง จึงนั่งไม่มีความสงบ เกิดความกังวลมาก คิดจะดื่มน้ำดื่มน้ำชา คิดจะไปห้องน้ำบ้างวันๆลงจากที่นั่งหลายครั้ง พอวันรุ่งขึ้นก็นั่งต่อไม่ไหว พอนั่งก็เกิด ง่วงหนาวหาวนอน นั่งสับประงบ หลับจน โกนเสียงดัง ส่วนเฮกเจ๊เอียงนั่งจนถึงวันที่3จึงลงจากอาสนะ ปราสาทดูสดชื่นแจ่มใส ผู้ว่าเอียน ยิ้มกล่าวชมเชยยกย่องว่าท่านผู้เฒ่าสู้ไม่ไหวไม่ได้ เฮกเจ๊เอียงกล่าวตอบว่า มิใช่ว่าท่านผู้เฒ่าจะสู้ผู้น้อยไม่ได้ เป็นเพราะท่านมี วัยสูงแล้ว ผู้สูงวัยสังขารเสื่อมถอย หากผู้น้อยมีอายุอย่างท่านก็เกรงว่านั่งครึ่งวันก็คงไม่ได้ หงเยียงจื้อได้ฟังแล้ว ใจจึงยอมสงบเจียมกลับมาพูดจากับเขาโดยไม่กล้ายกตัวข่มท่านอีก อารมณ์ค่อยๆผ่อนคลายบ้าง เฮกเจ๊กเอียงอาศัยอยู่ที่จวนผู้ว่าไม่กี่วันก็ยังได้สอนเคล็ดลับให้แก่เขาด้วย ทั้งสองต่างก็ได้ประโยชน์ซึ่งกันและกัน วันหนึ่งเฮกเจ๊กเอียงบอกว่าจะไปที่ศาลาพบเซียนไปที่หนึ่งก็หลายวัน ผู้ว่าเอียนเห็นว่ายังไม่กลับมาก็สั่งให้คนใช้ออกไปตาม เจ้าอาวาสบอกว่าเขาจากที่นี่ไปในวันนั้นเลย ผู้ว่าเอียงได้ฟังแล้วรู้สึกเสียดายยิ่ง ได้แต่บ่นว่าตนเองไร้วาสนาส่วน วุ้ยหยือจื้อก็คิดที่ จะไม่จากไป กล่าวถึงเล่าเซียนแซ หลังจากแยกจากกัน แล้วก็ท่องเที่ยวไปทางทิศใต้แล้วย้อนกลับไปทางทิศตะวันออกของเมืองรู่ วิริยะบำเพ็ญที่ภูเขา ไท่ซันนาน3 ปีจนบรรลุมรรคผลลอยตัวขึ้นสู่เบื้องบน บ่อ ก๊กณแดน สะทิพย์ได้เข้าเฝ้าสมเด็จพระชนนีเจ้า แลเห็นเหล่านางฟ้านับสิบ แซบซอยอยู่เบื้องหลัง สมเด็จ ในโลกนี้หากพบ ไม่ได้ยากนักที่จะ พันธนาทั้งน่ารักน่าชื่นชมยิ่ง เพียงเคลื่อนไหวความผิดเท่านั้นที่มองดูนางฟ้าเหล่านั้น สมเด็จพระชนนีเจ้าจึงดำริถามว่าเธอจ้องมองพวกเขาใจอยากหวังอะไรหรือ เหล่าเซียนแซได้ยินพระกระแสรับสั่งเช่นนั้น ก็รู้สึกว่าตนเสียมารยาทจึงก้มลงกราบขอพระราชทานอภัย กราบทูลว่าผู้น้อยเห็นอาภรณ์เหล่านางฟ้า ผิวปลิวไสว ชายแขนสะบัดขึ้นแพรวพราวโดย ไม่ตั้งใจจึงเผลอจ้องมองอยู่ชั่วขณะ ที่จริงใจไม่ได้คิดอะไรเลย หวังว่าท่านคงเมตตาให้อภัยสมเด็จที่รับสั่งดุจว่าหากยังมีอัตตาบุคคลอยู่รูปยังไม่เป็นสุญญตาถึงแม้จะสำเร็จ ได้โอรสทองกำตังก็ยังไม่สามารถพ้นจากปุถุชนสู่อริยเจ้าได้ ต้องลงไปสู่มนุษย์โลกไปบำเพ็ญเพียรอีกจึงรับสั่งให้เจ้าหน้าที่เซียนพาลงมาส่ง เจ้าหน้าที่เซียนแห่งฟ้าทักษิณรับราชโองการสมเด็จพระราชชนนี พาเล่าเซียนแซมายังด่านทักษิณเล่าเซียนแซกำลังจะขี่เมฆลงมาก็ถูกเจ้าหน้าที่เซียนผลักทีเดียวก็พลัดตกลงจากแดนทักษิณทันใดก็ตกใจตื่นขึ้นจึงรู้ว่าเป็นความฝัน ย้อนทบทวนเรื่องเกี่ยวกับสทิพย์ทุกอย่างล้วนแค่ความคิด นอกลู่นอกทางขณะชั่วขณะจิตหนึ่งเท่านั้นแม้แต่อาจารย์ตักเอียงก็เคยพูดไว้ฉันกังวลอยู่กับผลธรรมเป็นเพราะยังไม่วางจากรูปการฝันว่าถูกสมเด็จพระชนนีเจ้าต่อว่าก็เหมือนกับเรื่องของพระอาจารย์ของอาจารย์แต่ไม่รู้ว่าการกระทำขั้นตอนนี้จะต้องทำอย่างไรจำต้องลงจากเขาเพื่อหาอาวุโสชี้แนะดังนั้นจึงลงมาจากเขาเดินทางอยู่ไม่กี่วันก็ได้พบกับถ้ำเซียนจริงต่างก็เล่าเรื่องที่ตนประสบมาให้ฟังเล่าเซียนแซกล่าวว่าท่านไม่ยอมรับการอุปราชจากบ้านสกุลกูเป็นความคิดที่ถูกต้องส่วนข้าก็ที่จ้องมองเหล่านางฟ้าถือว่าความคิดลบหลู่นอกลู่นอกทางตอนนี้อยากจะฝึกฝนให้รูปว่างเปล่าก็ไม่รู้จะลงมือปฏิบัติอย่างไร ซ้ำเชียนจิงกล่าวว่าเมื่อก่อนนี้ตอนที่โค้ชเซียนจิงยังเป็นหนุ่มชอบการล่าสัตว์มีวันหนึ่งขณะที่ล่าสัตว์กลางเขาได้ยิงธนูติดลูกกวางลูกกวางเผ่นหนีพร้อมลูกกระสุนแซ่เอี้ยสั่งให้ลูกบ้านตามหาก็พบกวางสองตัวที่หลิบเขา ลูกกวางนอนอยู่ที่พื้นแม่กวางกำลังเลียบาดแผลพอเห็นมีคนมาแม่กวางก็ไม่หลบหนีก็ถูกจับด้วยเมื่อกลับมาถึงบ้านกวางทั้งสองตัวตายแล้วพอผ่าท้องออกมาดูว่าลำไส้ของแม่กวางได้ขาดเป็นท่อนๆส่วนลูกกวางถึงแม้จะได้รับบาดเจ็บแต่ลำไส้ก็อยู่เรียบร้อยจะเห็นได้ว่าใจของแม่ที่เจ็บปวดมากเสียกว่าการบาดเจ็บที่ได้รับจากลูกศรเสียอีกแซ่เอียนเห็นสภาพเช่นนี้เข้าจิตใจจึงเกิดเวทนายิ่งนัก จึงหันทำลายหักกระสุนและลูกธนูเข้าป่าไปฝึกบำเพ็ญจนสำเร็จมรรคผลใจคิดจะโปรดเวไนยจึงออกเที่ยวเทศนามีลูกศิษย์ลูกหาว่ามากกว่า100คนวันหนึ่ง เซ้งเอียงก็กล่าวแก่บรรดาลูกศิษย์ว่าพวกเธอ100กว่าคน นับว่ามากละทิ้งครอบครัวเพื่อเรียนธรรมะด้วยความศรัทธาแต่คนที่บำเพ็ญเพียรนั้นต้องเห็นรูปนารีว่าว่างเปล่า พวกเธอเมื่อเห็นรูปต้องสามารถไม่เกิดความใคร่บรรดาลูกศิษย์ต่างตอบพร้อมกันว่าหากพูดถึงเงินทองหรือสุราแล้วถึงแม้จะตัดให้ขาดยังไม่ได้จริงยังไม่ได้ก็จริงแต่กับรูป เรื่องรูปนารีแล้วพวกเราเบื่อหน่ายแล้วไม่มีความใคร่ โค้ชแซ่เอียงตอบว่าพวกเธอพูด ต่างก็พูดจาแข่งขันถึงเพียงนี้เกรงว่าจะยังไม่หมดบรรดาลูกศิษย์ตอบว่าพวกเรากล้าหรือที่จะกล่าวเหลวไหลหลอกลวงอาจารย์ โขเซ่งเอียงพูดว่าข้ามีวิธีการหนึ่งที่จะทดสอบว่าแน่จริงพวกเธอทุกคนให้หาถ่านคนละท่อนให้มีความยาวกว้าง2 ฟุตหรือ 3-4 ฟุตยิ่งดี จงวางไว้ข้างที่นอนของพวกเธอพรุ่งนี้เช้าให้เอามาส่งให้ข้าก็จะทราบความจริง บอกแก่พวกเธอได้บรรดาลูกศิษย์ได้ฟังเช่นนี้แล้วแต่ก็ไม่รู้จุดประสงค์ต่างก็หาท่อนถ่านมาคนละท่อนแล้ววางไว้บนที่นอนพอตกกลางคืนเมื่อบรรดาลูกศิษย์สะดุ้งตื่นขึ้นมาพบมีคนนอนอยู่ข้างเมื่อเอามือลูบๆคลำๆ โอ้โยอ่อนนุ่มดุจไหม เรียบลื่นดุจผิวหยกเมื่อลูบคำลงไปใต้ก็รู้ว่าเป็นหญิงไฟราคะ ลุกพล่ำขึ้นฉับพลันจนอดใจไม่ได้ ไม่อยู่จึง เลิก โลกีจนน้ำกาม กอดรัดไม่ยอมปล่อยต่างกอดรัดจนหลับไหลตลอดรุ่งเมื่อเสียงร้องจะออกมาจากข้างนอกรีบๆเอาถ่านมาส่งอาจารย์กำลังรออยู่นานแล้วทุกคนจึงสะดุ้งตื่นจากความฝันทุกคนต่าง กอดท่อนถ่านเอา ท่อนถ่านไว้กับอก ต่างกำลังงงงวยอยู่เสียงร้องดังมาจากภายนอกอีก จึงรีบๆใส่เสื้อผ้าแล้วนำถ่านมาส่งอาจารย์แซ่เอียะสั่งให้ลูกศิษย์ ยืนเรียงรายกันสองแถวแล้วให้มาส่งที่ละคน บรรดาลูกศิษย์ได้ฟังคำสั่งเช่นนั้นก็ไม่กล้าขัดขืน พากันยืนเรียงเป็นสองแถวแล้วมีคนหนึ่งเดินขึ้นมาส่งท่อนถ่าน โคแซ่เอียง ถามว่าเธอมีอายุเท่าไหร่ เขาตอบว่าศิษย์อายุ76ปีแล้ว โคแซ่เอียงพูดว่า หากว่าเธอเบื่อหน่ายในรูปได้แล้วบนท่อนถ่านนั้น เปื้อนอะไรมา เขายกถ่านมาดู ตรงกลางท่อนมีจุดขาวๆเป็นวงๆเปื้อนไปหมด เขาจึงค่อยรู้ว่าเป็นน้ำกามที่หลั่งเมื่อคืน จึงรู้สึกเสียหน้า ก้มหน้าถอดถอนใจไม่กล้าปริปากอีกบรรดาศิษย์ที่เหลือจึงรู้ว่าหญิงที่ เสพสวาทเมื่อคืนนี้ก็คือแปลงร่างของท่อนถ่านท่อนนี้ เมื่อมองดูที่ถ่านก็พบรอยเปื้อนน้ำกามเยอะแยะต่างก็รู้สึกอับอายยืนนิ่งเฉยไม่กล้าออกไปส่งถ่าน แม้จะร้องเรียกตั้งหลายครั้งก็ไม่ขยับ มีเพียงคนคนเดียวที่ยิ้มแล้วก้าวเดินมาข้างหน้าส่งถ่านไปให้โดยไม่มี รอยเปื้อน โคเซ่งเอียงจึงถามว่า รูปนั้นใครๆก็ชอบเธอทำไมไม่ชอบ คนคนนั้นตอบว่าศิษย์ได้ฝึกฝนจากรูปโคเซ่งเอียงว่าอะไรที่ชอบย่อมเป็นที่หวาดกลัวแรกๆก็กลัว ว่าจะเอาไม่ได้พอได้มาอยู่ในมือเช้าก็ ยินดี ค่ำก็ ล่าเริงไม่ยอมหยุดยอมพักนานๆไปปราสาทก็อ่อนล้าหมดแรง ก็เป็นทุกข์ว่าชีวิตจะลำบากจึงเป็นความหวาดกลัวเมื่อหวาดกลัวก็ต้องหลบหลีกดังนั้นเมื่อเผชิญหน้าก็ไม่สนใจการตัดกามเพื่อรักษากายศิษย์ตอนเป็นหนุ่ม เลอะเทอะ ไม่งดเว้นเสพกามเริงโลกีทุกวันไม่กลับบ้านกลับช่องเอา สำนักโสเภณีเป็นบ้านได้พบผ่านสาวสวยมากมายผ่านคำช่อเราะลื่นหูไม่รู้จบ ทำลายจิตวิญญาณเมื่อหวาดกลัวก็อยากจะ หลบเลี่ยงไม่อยากผ่านพบอีกดังนั้นจึงได้หนีมาฝึกธรรมะที่นี่เพื่อรักษาชีวิตให้รอดไม่กลับไปหลงไหลรูปงามอีกแล้วนี่ก็ไม่มีอะไรพิเศษแต่ว่าการพบมามากก็มีความรู้มากเป็นประสบการณ์ที่ผ่านมา โค้ชเซ่งเอียง ฟังแล้วก็ผยักศีรษะจึงสั่งให้บรรดาลูกศิษย์ทั้งหมดกลับไปเหลือเขาไว้เพียงคนเดียวเพื่อถ่ายทอดธรรมะให้ต่อ มาเขาก็สำเร็จมรรคผล เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามจะต้องมีประสบการณ์ที่เคยผ่านมายิ่งเห็นมากก็จะเบื่อหน่ายละทิ้งไปได้ ท้ำเซียนจิงนำเรื่องของคุณ รุ่นก่อนมาเล่าให้ฟังจบลงเล่าเซียนแซก็กล่าวว่าที่จริงฉันไม่ได้คิดถึง เพียงนั้นเพียงแต่ชื่นบานเพียงภายนอกเท่านั้น วันหลังคงต้องไปยังโสเภณีเที่ยวชมพวก ผัดหน้าปะฝุ่นเพื่อจะได้เห็นมากมีความรู้มากเพื่อให้หูตากว้างขวางขึ้นอีกท้ำเซียนจิงนัดเขาไปที่เมืองจิงเพื่อดูสถานที่ที่ ศาสนาเต๋าประสูติทั้งสองเดินทางมาหลายวันระหว่างทางได้พบเฮกเจ๊เอียงจึงพาไปด้วยกันเฮกเจ๊เอียงก็นำเรื่องผู้ว่าเอียงและผู้เฒ่า หุงเอียง เล่าให้ คนทั้งสองฟัง เหล่าเซียนแซหัวเราะว่าล้มตาเฒ่านั้นง่ายแต่ธรรมะของเราถูก เขาลับเอาไปเฮกเจ๊เอียงกล่าวต่อว่าหากไม่เป็นเพราะข้านั่งสมาธิได้ตาเฒ่านั้นคงไม่ยอมสงบถ้ำเซียนจิงเอ่ยขึ้นว่า หากมองในแง่นั้นขออภัยครับหากมองในแง่นี้การนั่งสมาธิเป็นวิชาสำคัญสำหรับผู้ฝึกเรียนบำเพ็ญธรรม ยิ่งพวกเราแล้วไม่เรียนไม่ได้ทั้งสามเดินพาดคุยกันพลางๆไปทันใดก็ได้ยินเสียงเรียกร้องมาทางด้านหลังว่า พวกท่านเดินกันเร็วเหลือเกินไม่รู้ว่าคนที่ร้องเรียกเป็นใครโปรดติดตามตอนต่อไป อรชรคือโครงกระดูกแต่งตัว ข้ามเมามัว เช้าเลิงล่าไม่เลิกลา เมื่ออนิจจังมาถึงทุกอย่างโรยลา ยามชราสำแดงเจ้าชู้ยากนะครับผมก็จบเสร็จสิ้นแล้วนะครับผมบทที่ 18 เดี๋ยวเราจะต่อกันบทที่ 19 นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆทุกท่านไม่มากก็น้อย ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ